ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ คน บริหารงานโดย นายอุเทนทองสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุวรรณาเทียบมา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยสี่ คน ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดี มีวินัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด สารเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในรูปแบบต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสังคม และประเทศชาติ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณได้ตระหนักในปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด เป็นการสนองนโยบายรัฐบาล ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด โดยเริ่มจากกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ดำเนินการโดยนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม นำสู่การพัฒนาโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ ขับเคลื่อนกลยุทธ์ สี่ต้อง สองไม่ โดย สี่ต้องคือ โรงเรียนต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล และต้องมีเครือข่าย และสองไม่ คือ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ไล่นักเรียนออก ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ สร้างภูมิคุ้มกันเรื่องสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ และวัฒนธรรม กำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ภายในห้องเรียนมีองค์ประกอบทั้งสี่ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม จัดทำประกาศ และมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวน ยี่สิบสอง ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย มีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สอง มาตรการด้านการค้นหา มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เอส ดี คิว ดำเนินการคัดกรองนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จำแนกนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือมีปัญหา เพื่อจะได้ดำเนินการส่งเสริมและช่วยเหลือ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากครูประจำชั้นทุกระดับชั้น ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณ ในการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า รวมถึงรายงานสรุปการสำรวจ สภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาในระบบคาทัศน์ สาม มาตรการด้านการรักษา กำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้ผลการดำเนินงานมีประสิทธิภาพ ตามกระบวนการบำบัดรักษา ให้คำปรึกษา ส่งต่อ และการติดตามผล ตลอดจนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา จัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด รับสมัครนักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นนักเรียนแกนนำในการรับแจ้งเหตุ และเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาความประพฤตินักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง จัดให้มีนักเรียนแกนนำ ครูแกนนำ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด จัดระเบียบพื้นที่เสี่ยง และมีการขจัดปัจจัยเสี่ยง โดยจัดสภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการดำเนินงานการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ มีการกำหนดมาตรการดำเนินงาน กลยุทธ์สี่ต้องสองไม่ โดยดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้า เครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณ สถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณ เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน โดยเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม กับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน เอ บี เค ไวใส ภาคีร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ด้วยพลังสมาร์ทโมเดล โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นเร่งด่วน จึงได้กำหนดแนวทาง และดำเนินการรับมือกับสถานการณ์ปัญหา ป้องกันภัย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เป็นการดำเนินงานตามขั้นตอน การดำเนินงานแบบ พี ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับรูปแบบการบริหารที่กำหนดไว้ โดยมีกระบวนการในการดำเนินงาน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ มีรายละเอียดดังนี้ เอ บี เค ไวใส ภาคีร่วมใจต้านภัยยาเสพติด หมายถึง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ และภาคีเครือข่ายทั้งหมดที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงเรียน S Supportive สนับสนุนเยาวชน โรงเรียนได้มีการสนับสนุนนักเรียนในด้าน S หมายถึง Sport กีฬา โดยใช้กิจกรรมชุมนุมมามีส่วนร่วม ได้มีการนำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านกีฬาต่างๆ ของทางโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น ได้แก่ กีฬาสีภายในสถานศึกษา กีฬากลุ่มศูนย์อำนวยการเครือข่าย M Motivational สร้างแรงบันดาลใจ โรงเรียนเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ด้าน M หมายถึง Music ดนตรี โดยใช้กิจกรรมชุมนุมมามีส่วนร่วม ได้มีการนำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านดนตรีต่างๆ ของทางโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น A Action Oriented ส่งเสริมการลงมือทำให้กับนักเรียน ด้าน A หมายถึง Art ศิลปะ โดยใช้กิจกรรมชุมนุม การนำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านศิลปะต่างๆ ของทางโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น R Resilient สร้างความเข้มแข็ง ได้มีการสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียน ด้าน R หมายถึง Room Volunteer ห้องเรียนจิตอาสา โดยใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและชุมนุมมามีส่วนร่วม ได้มีการนำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านจิตอาสาต่างๆ ของทางโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น T Transformative สู่การเปลี่ยนแปลงที่ดี ได้มีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีให้กับนักเรียน ด้าน T หมายถึง Technology เทคโนโลยี โดยการนำกิจกรรมเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเข้าถึงข้อมูลที่ปลอดภัย จากการดำเนินงานโดยใช้กลยุทธ์ เอ บี เค ไวใส ภาคีร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ด้วยพลังสมาร์ทโมเดล ทำให้โรงเรียนได้รับการยกย่อง เป็นองค์กรที่ดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาร่วมกับสถานศึกษาจำนวน สาม แห่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายระดับทอง ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านตองโขก สอง โรงเรียนบ้านนามนประชาสามัคคี สาม โรงเรียนบ้านดงหนองเหียน ทั้งนี้ได้ลงนามพร้อมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษา ระหว่างครูกับครู และระหว่างนักเรียนกับนักเรียน เพื่อเห็นชอบร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์เพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู ในเรื่องการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการ ห้า ด้าน และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน ในเรื่องการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ของกรรมการสี่ฝ่าย โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ได้ดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียน อย่างเป็นระบบตามกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ยังได้ดำเนินการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อช่วยกัน ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายใต้การดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ในการขับเคลื่อนตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่อง ระบบสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรการการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภท สถานศึกษาระดับกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นสถานศึกษาต้นแบบต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก เป็นสถานศึกษาที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการคัดกรอง ผู้มีอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ โดยด่านครอบครัว รั้วชุมชน ในเทศกาลสงกรานต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ หนึ่ง แปด ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ สอง เก้า โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้นแบบ จังหวัดสกลนคร สิบ ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับดีเยี่ยม ประเภท สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาทุกระดับ โดยผ่านกลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด กสจ Smart School รุ่นที่ หนึ่ง ผลงานดีเด่นของผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ได้ขับเคลื่อนนโยบายตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เสริมสร้างกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณทุกคน มีภูมิคุ้มกัน มีทักษะชีวิต และตระหนักรู้ที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคงสืบไป